คนไทยที่คนไทยที่รับการช่วยเหลือออกมาจากเล้าไก่ สี่สิบเอ็ด คนตอนนี้ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเมืองไทยอยู่ชายแดนค่ะถามว่าได้รับผลกระทบไหมนะคะได้รับการยืนยันว่าทั้ง
ฮะ
สี่สิบเอ็ด คนปลอดภัยดีนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ได้รับความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างดีแต่ติดในเรื่องของกระบวนการสืบสวนสอบสวนของทางเมียนมาเพราะเขาสงสัยค่ะว่าคุณเข้าไปในเล้าไก่ได้ยังไงนะคะเข้าไปช่องทางไหนเขาก็อยากสืบเพื่อที่จะแก้ปัญหาตรงนั้นแต่ว่าทางการไทยก็บอกว่าเอากลับมาสักทีเถอะเราพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือนะคะอยากจะให้ทหารช่วยอะไรบ้างตม.ช่วยอะไรบ้างให้บอกมาพันเอกณที พิมทิมเสนผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกองทัพเจ้าตากนะคะกองกำลังผาเมืองก็พูดถึงการให้ความช่วยเหลือคนไทยในเล้าไก่ สี่สิบเอ็ด คนเนี่ยค่ะเขาบอกว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการสอบสวนของทหารเมียนมาล่าสุดยังไม่ส่งตัวกลับมาแต่ก็มีการประสานงานอยู่ตลอดเวลานะคะปัจจุบันนะคะ สี่สิบเอ็ด คนไทยอยู่ที่ท่าสามเหลี่ยมจังหวัดเชียงตุงได้รับการดูแลจากกองทัพเมียนมาอย่างดีทุกคนก็มีความสุขสบายวงเล็บในระดับหนึ่งแล้วก็อยากกลับบ้านแต่ว่ามันติดขั้นตอนการสอบสวนการตามข้อมูลเมียนมาเขาอยากรู้จริงๆว่า สี่สิบเอ็ด คนเนี่ยเข้ามาที่เล้าไก่ได้ยังไงทำกันเป็นกระบวนการยังไงกองทัพภาคที่สามเองนะคะก็เตรียมที่จะรอรับแล้วแล้วก็ของทางพันเอกนาทีเองเนี่ยท่านเป็นคนที่ได้รับผิดชอบในเรื่องนี้แล้วก็อีกบทบาทหนึ่งก็เป็นประธาน ที บี ซี ด้วยก็ถามถึงเหตุผลว่า ติดขัดอะไรอ่ะทำไมยังไม่ส่งกลับมาจะให้กองทัพช่วยอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคือก็ได้รับแจ้งกันมาว่ามันอยู่ในกระบวนการสอบสวนค่ะ
เพียงแค่เรารอที่จะรับคนไทยทั้ง สี่สิบเอ็ด คนเนี่ยกลับมา ซึ่งเหลืออีกนิดเดียวครับ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าจากเมืองเล้าก่ายเนี่ยลงมาถึงเชียงตุงแล้วค่อนทางแล้วครับ แล้วจากเชียงตุงเนี่ยก็จะมาถึงท่าขี้เหล็กนะครับ ซึ่งใช้เวลาประมาณสักสี่ชั่วโมงเท่านั้น ก็เลยวันนี้ผมก็เลยจะออกไปประสานกับทางผู้บังคับ การยุทธศาสตร์ท่าขี้เหล็กนะครับ พันเอกสุราสอบินโซ นะครับ สอบถามถึงเอ่อเหตุผลหรือติดขัดประการใด หรือจะให้ทางฝ่ายไทยได้ช่วยดำเนินการ อะไรอย่างไรหรือไม่ ซึ่งเรามีความพร้อมที่จะดำเนินการที่จะให้การประสานความร่วมมือกับทางกองทัพเมียนมาอย่างเต็มที่
คือเขาคงซักละเอียดนะเนาะ สี่สิบเอ็ด คนเขาบอกว่าโอ้ยเข้าไปได้ยังไงอ่ะคือเล้าไก่เนี่ยมันติดกับจีนและเป็นพื้นที่พิเศษด้วยมีธุรกิจกลุ่มทุนสีเทาไม่ถูกต้องอยู่เยอะกองทัพเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันมีกลุ่มกระบวนการฝั่งไทยหรือว่าฝั่งเมียนมาทำยังไงถึงได้เข้าไปได้เขาก็เลยพยายามซักอย่างละเอียดนั่นเองค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมกระทรวงการต่างประเทศหรือกงสุลทั้งสถานทูตอะไรต่างๆตอนนี้เราก็พยายามที่จะประสานให้การช่วยเหลือตรงนั้นอยู่ครับเรามีความห่วงใยคนไทยของเราทุกๆคนอยู่แล้วที่ที่อยากจะให้มีความปลอดภัยแล้วก็ออกมาจากตรงจุดนั้นนะครับส่วนความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวคงต้องต้องต้องรอประสานกับทางกระทรวง ของระดับหน่วยเหนือต่อไปอีกทีนึงครับในพื้นที่ของประเทศเมียนมาเนี่ยมีทั้ง พื้นที่พิเศษนะครับพื้นที่ที่ของชนกลุ่มน้อยกลุ่มต่างๆเนี่ยนะครับได้ดูแลอยู่นะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้มันเป็นความอ่อนไหวของความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศถ้าเราพูดไปเนี่ยมันอาจจะไปกระทบกับความสัมพันธ์ของแต่ละกลุ่มเนี่ยมันก็จะไม่ดีเอาเป็นว่าช่วยเหลือคนไทยนะครับออกมาแล้วก็มีความปลอดภัยให้ดีที่สุดอย่างนั้นดีกว่าครับครับ
อ่านี่ท่านพูดถึงคนไทยที่อยู่ในเล้าไก่แล้วก็ไลฟ์สดขอความช่วยเหลือนะคะคือเบื้องต้นเนี่ยก็พยายามที่จะประสานเต็มที่แหละให้ช่วยทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัยแต่ว่าตอนนี้โฟกัสอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด คนไทยในเฉพาะหน้าก่อนว่าเมื่อไหร่เขาจะส่งกลับมานะคะด้านของรองประธานมูลนิธิเอ็มมานูเอลก็แจ้งว่า สี่สิบเอ็ด คนไทยปลอดภัยดีเพราะว่ามีความกังวลกันไงว่าอุ้ยแผ่นดินไหวที่เชียงตุงเนี่ยขนาด ห้าจุดเก้า จะได้รับผลกระทบกับเขาด้วยหรือเปล่า